ครับ
ค่ะตอนนี้อยู่ในช่องนี่เอ้ยโนเนมซีเฮนะคะ
แล้วก็ I am kpkp ครับ
วันนี้เราจะมาเล่น map Siren Head นะคะ เดี๋ยว
เจ๋แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดู Siren Head
มันเต้น ตึ๊ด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 
ตูจีจุดเฮ้ยคุณเหมือนพรมมันนั่งได้สองคนนะ
ฮะจริงเหรอ เออว่ะ
นั่งด้วยคุณ
ไปกับพี่เนมผมผมจะไปดูพี่เนมพี่เนมไปไหนแล้ว
พี่จะไปรอ Siren Head ออกมา
ผมก็จะเหมือนกัน Siren Head มานี่สิจับ
ทำไม Siren Head map นี้มันโง่จังเลยอะ
มันติดสไลเดอร์ เอาพี่เดมช่วยด้วย พี่เดม เมื่อกี้มีคนมาขี่พรมผุน
งั้นมารับพี่หน่อยดิ
มันสามารถขี่พรมกันเองได้ มามาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่รออยู่ตรง
คุณยืนข้างๆพี่เนมเนี่ย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย เอ้าพี่ขึ้นไม่ได้
พี่เนม
เอ้ยนี่ไง
นี่
คุณไปเลย ไป ไป
มันขึ้นไม่ได้ แป๊บนึง มันต้องลงไปข้างล่างก่อน
อ่ะคุณลองขึ้นมากับพี่ดูสิ
ได้ โอ้ยได้ครับ พี่เนมไปเลย
วิวปอง
It's raining taco
ไป
วายเพื่อนตายแล้วอ้า
อ้า เห็นยัง
พี่เดมหนี หนี
พามันโดดน้ำปะ
ฮะ ระวังเราตายนะ โอ้
เอาเอาเพื่อนอยู่ในน้ำขอโทษเพื่อน
เราฆ่าเพื่อน
มานี่มาตกแมปด้วยมานี่
พี่เดมพามันขึ้นบกก่อน
ได้ได้ได้
มาปล่อยหุ่น
กระโดดดิ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขึ้นพรม มานานนานนานกำลังขึ้นผม Siren Head มันเดินมาหาคุณแล้ว พี่เนมสวัสด
สวัสดีี
เราเจอคุ
เดี๋ยวพี่ขอลองไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
ผมก็เหมือนกัน พี่เนมเอาสีอะไรอ่ะ
พี่ขอสีชมพู
คุณก็สีชมพูเหมือนกัน
เออเพื่อนนิสัยไม่ดีเลย
เมื่อกี้เพื่อนตบขุน พี่เนมเมื่อกี้เพื่อนตบขุนเลือดเหลือนิดเดียว เออเพิ่งฟื้น
คุณไม่ต้องพูดก็ได้นะ คุณไม่ได้ฟื้นหรอก คุณแค่ตก
พี่เอ็มตกลงไปแล้ว
พี่จะเล่นอันนี้ต่อ อุ้ยมันรู้สึกเสียวอะไร
พี่เอ็มปะเรามากุ เรามาสู้กับ Siren Head กัน ด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้ออะไร
มี Robux หรอ
ไม่หมายถึงว่าเอา
มาเดี๋ยวเราขอหาอุปกรณ์ก่อน มีอะไรฆ่ามันได้บ้าง
ชั้นบนล่ะ เรายังไม่ได้เช็คชั้นบนเลยนะพี่เนม
อืมไอเดี๋ยวขอไปดูตรงนั้นก่อน มัน วี ไอ พี ปะอ๋อ ฟรีฟรีโอ้โห
อยู่ตรงไหน
โอ้โหทำไมอันนี้มันใจเกเรจังเลยวะ
พี่เนมอยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ยอยู่ตรงนั้นเหรอ
เฮ้ย มีน้อยน่ารัก
ไหนอะไหนใจเกเรที่พี่เนมบอก
อะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ไหน
เนี่ยใจเกเร
มาขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่แหละ ขับไม่ได้ รออะไรที่ฆ่าไซเรนเฮดได้บ้าง กล่องยาช่วยอะไรได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่ที่รู้ๆคือพี่จะเอาไปหมดเลย
อันนี้ อืมเอากล่องยา
ของยาได้ปะเออ ได้ ของเต็มช่องหมดแล้ว
ของคุณยังไม่เต็ม
ของพี่ก็ยังไม่เต็มคุณ เต็มช่องเลย
ฟื้นฟูมันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อกี้มันร้อง ปะพี่เดียม มีอะไรที่สามารถฆ่าไซเรนเฮดได้อีก
ไม่รู้จิ
ปะขึ้นไปด้านบนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเราหยิบหยิบมาให้หมดเถอะเฮ้ย ห้องอะไรอะ เออ
อยู่ไหนอะพี่เดียม
เห็นพี่เห็นห้องอะไรแต่มันเขียนว่า วี ไอ พี อะ เข้าเลยปะ
ไม่ได้
อ๋อ
ห้องนั้นที่เราเปิดคลิปตอนก่อนๆไง
อ๋อ เราชนแล้วตายเลย สงสัยเจ้าของแบบหวงของ
พี่เดียมอยู่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าอยู่ที่กดจุดเกิด
ใช่
พี่เดียมผมเพิ่งแต่งตัวมา เนี่ยพี่เดียมเห็นคุณไหม เนี่ย เพิ่งแต่งตัวมา
อืม
มีมีแว่นแล้วก็หูฟัง
พี่จะไปเหมาของตรงนั้นต่อ
ไปไปกัน ปวดตอเล็กโตริโตริโต
เหมาเสร็จแหละ
เมาเสร็จแล้ว แล้วก็ไปกัน
ขอไปแต่งตัวเท่ๆกัน โอ้ยทำไมเขาแต่งตัวดุดันจังวะ
เออ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor
ใส่หมวกอันไหนดี
เฮ้ยมงกุฎน่ารักอ่ะ
ไหน
โอ้โห มาเป็นราชินีเลยเหรอ
ไม่ใส่หมวกเด้อ เรียม
พี่จะเอาอันนี้ เฮ้ยเท่อยู่นะ เพราะฉะนั้นพี่ต้องใส่ชุดให้มันเข้ากัน
สีฟ้าของพี่เนมสีฟ้า ของมันสีดำสีดำ
ไปตามหาชุดสีฟ้า
พี่เนมสวยเลย
อุ๊ย ฮุบ เออทำไมพี่ดูเป็นผู้ชายจังอะ
ชายชาตรีแต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
ลองเอาแต่ไป ปีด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 
พี่ เริ่มอยู่ข้างล่างพี่เอ็มตาย
อย่าอย่ายอมเสียเถอะ
เมื่อกี้พี่เอ็มพูดว่าอะไร
อุ๊ย พี่พี่เป็นสีม่วง
ฮะ
พี่เป็นสีม่วง
พี่เอ็มเป็นได้ไง
พี่กินยาวิเศษ
<laughs> ชายกลายเป็นคนวิเศษ
บูลลี่นามสกุลพี่อะ
ฮะ
บูลลี่นามสกุลพี่
แต่พี่เอ็มก็บูลลี่นามสกุลตัวเองเหมือนกัน
มันเป็นของพี่เองที่จะพูดตอนไหนก็ได้ หุ่นหุ่นมาดูวันนี้ดิหุ่นหุ่นหุ่น ดุดัน
ไมเกรนใจคอย รอดแรนเจอร์
เจอรัดต่อ
ไมเกรนใจคลายรอดแรนเจอร์รับเดอร์
ทำไมหัวพี่ขาววะ ช่างมันเถอะ
จริงๆผมขำไม่ออกแต่ว่าในหน้าจอขุนหัวพี่เดงมันดำนะ
มันก็ปกตินี่แหละ
แต่ทำไมในหน้าจอพี่เดงแปลกๆ
พี่เมา ปุ๊บปุ๊บ ก็ดูน่ารักอยู่นะ กับเจ้าไซเลนหมา
ตุดโตเอ
ใครจะมาขึ้นกับฉันบ้างแบกแบกแบกนายขึ้นไป
ตุด ชอย
แบกนายขึ้นไปไหน ตกแมปบูอีโง่ โทษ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  คุณ เราขึ้นไปบนต้นไม้กัน
คุณยังไม่ได้ออกเลยนะคุณกำลังแต่งตัวอยู่ออกมาแล้ว
It's raining back on
พี่ได้เห็นคุณไหม
ไม่เห็น
นั่นน่ะ
ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น ไปล่อไซเรนเฮดตกแมปก่อน
โอเคพี่มีไหนอ่ะ
ล่อหมาโง่ตกแมป ฮิฮิฮิมันนี่ตามฉันมา มันตามฉัน วิ่ง
พี่เดมมีไหนไปแล้วโอ้ตามพี่เดมกัน พี่เดมเร็วมากเลย แป๊บเดียวไปนู่นแล้วผมกำลังตามพี่เนมอยู่ พี่เนมหายตัว
พี่ขอลองขึ้นบนนี้หน่อยมันมีอะไรให้ทำบ้าง ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
ขี่แม่งแบบโนตึง มีค้าง
เมฆมันขี่ไม่ได้คุณลองนะ พี่เดมพี่เดม
พี่จะกลายเป็นสีม่วง
พี่เดม
อุ้ยอย่างเท่เลยเฮ้ยพี่วิ่งไวด้วยนะคุณ
พี่เดมหยุดก่อนหยุดหยุด หยุด
ทำไมอ่ะ
ผมจะมากินยาสีม่วง
กินเลย ทำไมต้องให้พี่หยุดล่ะ พี่อยากรู้ว่ามันจะวิ่งตามได้ไหม
<laughs> พี่เดมดูคุณสิ โตนี่โนตโตโตโตยโตย
โอ้โห
พี่เดมคุณว่ามันมันมากเลยสนุกเอางี้ไหมล่ะเราห้ามใช้อะไรเราเราจะวิ่งหนีมันอย่างเดียวห้ามขึ้นด้วย
โอ้โห
เราห้ามขึ้นแต่ว่าเราจะวิ่งหนีมัน
ยาม่วงหมด ยาม่วงหมดยาม่วงหมด
ยาม่วงคุณยังไม่หมดคุณกินได้เรื่อยๆเลย เพราะคุณเตรียมมาสามอัน โอ้ไม่ยาม่วงหมดกินอีกรอบ
Is my go พี่
โอ้ไม่โอ้
โอ๊ยกินกิน
โอ้ยกินไม่ทัน เฮ้ยกินแล้วอ้า ขี่ผมเฮ้ยขี่ผมได้พี่เนม
พี่ตกแบบละ
พี่เนมขี่ผมไม่ทันเหรอ
เออ
คุณขี่ผมทันเป็นไงโปรไหมพี่เนม
ไม่โป
ใช่
มันก็ปกติอะถ้าคุณมีสติ
ใช่แต่เมื่อกี้พี่เนมกระเด็นแบบ
เดี๋ยวยาม่วงอยู่ไหนวะ อ๋อ
แต่เมื่อกี้พี่เนมกระเด็นแบบเฮลิคอปเตอร์อะ
พี่ไม่ได้กระเด็นขุนนั่นแหละกระเด็นหมุนติ้วไปเลย
แต่พี่เนมโดนโยนใช่ไหม
พี่ไม่ได้โยน มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่า
ไม่
พี่จะใช้หูฟังกับแว่นอยาก
คุณใช้หูฟังกับแว่นพี่เนมดู
แว่นโปะหัวพี่เลย
นี่พี่เนมคุณใช้หูฟังกับแว่นเหมือนกันเลย เอางี้ไหมเราจะแต่งคู่กัน
เนี่ยนะขึ้นมากับพี่
อืม พี่เนมเมื่อกี้มันตก map แล้วก็
นั่นแหละแบกเพื่อนนี้
พี่เนมพาเพื่อนตก map ไหม
ทีนี้จะเอายังไง ปลดพรม อ่า
เราแกล้งเพื่อน
ตาย
เราชอบแกล้งเพื่อนมากๆเลย
ดราม่ากันทุกคน ไม่โปร โปคุณ มันโปไหม
พี่เดมเอางี้ไหมเราจะมา เราจะมาล่อไซเรนเฮดด้วยยาม่วงกัน ของหุ่นพึ่ง cooldown เสร็จ เอ้า
ยาม่วง
ยาม่วง
Is way to go
is red sugar มันติด
ไม่ติด
มันออกมาแล้วเราห้ามขึ้นที่สูง
วิ่งหนีอย่างเดียว
ใช่เราจะวิ่งหนีเป็นคอนเทนต์ของเราวันนี้เราจะวิ่งหนีไซเรนเฮด
กระโดดแบบประมาณนี้ได้ปะแต่ไม่หนีอ่ะ
ได้ เราใช้ได้แค่สองอย่างคือยาม่วงกับอันพยาบาลอันนี้เอาไว้รักษาตัวเอง รักษาก่อน
เดี๋ยวพี่ขอไปเอาพยาบาลก่อนนะ
อันเนี้ยคุณกำลังรักษาตัวเองอยู่ คลิกรัวๆ
เดี๋ยวพี่ขอไปเอาพยาบาลก่อนพี่ยังไม่ได้เอาพยาบาล
พี่เดมคนคลิกรัวๆแล้วมันรักษาได้ ไอยาพยาบาลเนี่ย พี่เดม Siren Head มันติด
ติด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 
กินอึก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 กลายเป็นยาสีม่วง มานี่เลย ปะกินยังพี่เดมปะหนีมันกัน
มันตบจริง
พี่เดมยาเหลือนิดเดียวละเหลือแค่วิ ห้าวินาที หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชุบก่อน พี่เดมใช้กล่องพยาบาล
ใช่ไง
คลิก เลือดมันจะเพิ่ม
ไม่เพิ่มไม่ได้
ได้
มันต้องรอมันโหลดเองพยาบาลมันไม่ช่วยอะไรมันโหลดเองได้
แต่มันจะเพิ่มแค่นิดเดียว
มันไม่ได้เพิ่มให้ด้วยซ้ำ
ปะกินกันต่ออึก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 
พี่กินไม่ได้
อืมใช่มันต้องรอ cooldown Is ready talker Are we together talker เฮ้ยพี่เดมขึ้นไร มาพี่เดมปะหนีมันกัน แตวเตะเนแตตู ปฐมพยาบาล หรือว่ามันสามารถปฐมแต่เพื่อนได้พี่เดม
เออว่ะ ก็จริงนะมาพี่เลือดลดฝุ่นมาหน่อยดิ
ไหนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวพี่ขอไปทำให้ตัวเองเลือดลดก่อน
ไหนพี่เดมอยู่ตรงไหน
อุ้ย
เฮ้ยพี่เดมมาลงกระโดดลงสระน้ำ
อุ้ยพี่โดนตบ
ตายยังอะ
ยัง
มาหาคนในสระน้ำ
มาแล้ว
โอเคมาลองกัน ได้ไหม
ไม่อะ ของพี่หายแล้วแต่พี่ทำให้คุณไม่ได้
เลือดผมเพิ่มอยู่นะ
มันเพิ่มให้เองมันเพิ่มให้เองได้คุณ
ไปงั้นไปเลย
ยังไม่พอ
กินยา อึกอึก
พี่ตัวสีม่วงแต่พี่ นี่
พี่เดียวได้แล้วของคุณกินได้เรื่อยๆเลย มามาล่อซะ
โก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 
ปูรูรูรู โอโก
แบบนี้มันสนุกมากเลยอะทุกคน ทั้งได้บนส้นเท้าไซเลนเฮดทั้งได้แต่งตัว
พี่เดียว
เท่ๆอะไรเงี้ยพี่ชอบนะ
พี่เดียวเมื่อกี้มันโดน Siren Head ตบกระเด็นมาอยู่วันนี้
อืม อุ้ยไซเลนเฮดตาย เมื่อกี้มันตาย
โดนตบกระเด็นมาอยู่บนนี้ อยากซุ่มโจมตีอึกอึกอึก อ้า พี่เดมขุนทำได้ทัน เมื่อกี้ขุนเกือบตายแล้ว พุ่งมาด้วยความเร็ว สามจุดห้า ล้าน พี่เดมรู้ไหม เมื่อวาน
เออเออเออโอ้
พี่เดมรู้ไหมเมื่อวานตอนที่พี่เดมกลับอะ ย่าจ๋าของพี่เดม โอเค ตอนนี้นะครับ เรากำลัง จะ
ตามไม่ได้สิ
แต่
ตามมาสิตามไม่ได้ดิ
ตามมาให้ทันสิไอรอเจ้าอยู่นะ มาเร็วๆสิเอาพี่เนมกระโดดลงสระน้ำทำไม ไงพี่เนมไง ทอเกิร์ล พี่เอ็มผมไม่ได้โกงเกมนะ พี่เอ็มขึ้นมาบนบกได้ยัง คุณจะลองเล่นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดลองดู อึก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 
พี่จะลองไปเล่นสไลเดอร์แดงดู
คุณเพิ่งเล่นเมื่อกี้คุณยังค้างอยู่ในท่อเลย เอาลงมาแล้ว
วิววิวโอ้ย What?
สนุกไหมพี่เนมสไลเดอร์แดง
ถ้ามันเป็นในชีวิตจริงเราคงตายไปแล้วล่ะ
ใช่ หัวแตก พี่เนม พอยังแบบนี้หรือเล่นต่อ
มา ขุนมานี่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ครับบายบาย
บ๊ายบาย